มื้อนี้ก็หนีบ่พ้นบักทุเรียนคือเก่าพี่น้องเอ้ย ก็ย้อนว่าของแซ่บของนัว เพิ่นก็จอดยั่วซะเหลือเกินพี่น้อง ทุเรียนภูเขาไฟโลละ 100 โลละ 100 ปาดให้เฉพาะเนื้อ กินไปกินมาจั่งใดก็บ่ผิดหวังเลยจักเทื่อพี่น้อง ทุเรียนภูเขาไฟเพิ่นนี่แซ่บอีหลี แล้วอีกอย่างหนึ่งขอบอกพิกัด ขอบอกพิกัดแหน่จักหน่อยเนาะ พิกัดก็สิอยู่ข้างสระขุนพี่น้อง อยู่แถวๆ ทางแยกหม่อง บขส. ว่าจั่งซั้นซะเถาะ เป็นร้านที่ว่าตาชั่งค่อนข้างมาตรฐาน แล้วก็บ่มีการโกงลูกค้าใดๆ ทั้งสิ้น ถือว่าเป็นมาตรฐานเนาะพี่น้อง นี่ของทุเรียนเพิ่นเนี่ย ก็สิมีให้เลือกแบบนี้เลย ยาวไปตั้งแต่ลูกน้อยจนไปฮอดลูกใหญ่ หลังจากที่เลือกได้แล้ว เพิ่นก็สิชั่งกิโล เพิ่นก็สิเคาะหน่วยเคาะในให้ทุกพู จนเฮาพึงพอใจนั่นล่ะพี่น้อง หลังจากนั้นเฮาก็มาให้เพิ่นผ่าให้แบบนี้ ผ่าเพิ่นก็ค่อนข้างสิชำนาญอย่างที่เห็นนั่นล่ะพี่น้อง ผ่าไป อันใดมันเหลือยิมๆ น้อยๆ ในๆ ติดเปลือกติดหยังซี้ เพิ่นก็สิเด้กินอยู่ตลอดเวลาเด้พี่น้อง เด้จนว่าอันอิหยังนะเขาเอิ้น อันแม่ค้าลาวเว้าแซวเนาะ โอ้ย เด้ให้ลูกค้ากินดุปานนี้ ลูกค้าเพิ่นสิบ่อิ่มหนีจากก่อนซะบ่ ก็เลยว่าซี้ ก็หัวเราะกันว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ว่าไปแล้วก็ได้ มันก็เป็นความคุ้มค่าของลูกค้าเด้เนาะ สิเหลือเล็กเหลือน้อยติดปงติดเปลือก แต่ลูกค้าเขาก็ซื้อพร้อมเปลือกนั่นล่ะพี่น้อง ถือว่าเป็นความคุ้มค่า เป็นความละเอียดอ่อนของพ่อค้าแม่ค้า เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมเด้พี่น้อง สำหรับในมุมมองของข้อยเป็นเรื่องที่น่าชื่นชม สิน้อยสิหลาย ลูกค้าเขาก็มีสิทธิ์ที่ได้กินของของเขาเนาะ อย่างว่านั่นล่ะ บัดนี้ทุเรียนโลละ 100 ทั้งหมดตกไปประมาณ 4 โลกับอีก 4 ขีด เป็น 440 บาทพี่น้อง เนื้อก็สิออกมางามๆ กำลังพอกินเลย ซึ่งทางตัวของข้อยเองกินทุเรียนเนี่ย สมัยแต่ก่อนสิมักกินกรอบนอกนุ่มใน หรือเขาเรียกว่าเนื้อไก่ฉีก สมัยปัจจุบันเนี่ย แต่สำหรับข้อยเดี๋ยวนี้ข้อยผันว่าเนื้อไก่ฉีกนี่มันบ่ค่อยแซ่บ มันกรึบมากเกินไป ข้อยก็เลยมักเนื้อแบบพอดีกินพี่น้อง เนื้อพอดีกินก็คือว่าบ่เละเกินไป แล้วก็บ่แข็งจนเกินไป กำลังพอดีกิน นั่นล่ะพี่น้อง กะซื้อมาฮอดเฮือนแล้ว กะมาสู่ครอบสู่ครัวกินนั่นล่ะ หลายคนเพิ่นก็เป็นห่วงว่า แอดเอ้ย อย่ากินทุเรียนหลายคักเด้อ มันบ่ค่อยดีต่อสุขภาพ ก็ต้องบอกว่าแอดมีลูกมีหลานหลายคนเนาะพี่น้อง ซื้อมาทรงคือสิว่าหลาย แต่ก็ได้คนละในคือเก่าหั่นล่ะ สุดท้ายแล้วก็คนละในพี่น้อง มันบ่เกินนี้ดอก แล้วก็กิน 2-3 มื้อเทื่อหนึ่ง 4-5 มื้อเทื่อหนึ่ง แล้วแต่ว่าเฮาสิทนกิเลสเจ้าของได้น้อยได้หลายขนาดไหนเนาะพี่น้อง และมื้อนี้ก็พาน้องสาวเพิ่นไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน เพิ่นว่าเพิ่นฝัน ฝันแปลกๆ ภาษาบ้านเฮาก็ฝันบ่ค่อยดีนั่นล่ะ ก็เลยว่า มื้อนี้ไปถ่ายบัตรประชาชนให้หลานสาว เขาก็ครบรอบอายุ 7 ปีตั้งแต่โดนๆ แล้วล่ะพี่น้อง แต่ว่าเฮาผันลืม เฮาผันจำแต่ในอดีตว่า 15 ปี บัดนี้ลืมคาวยาวมาเป็นหลายเดือน ก็ต้องไปเสียค่าปรับ แล้วก็ไปถ่ายบัตรประชาชน แล้วก็เลยพาน้องสาว ไหนๆ เขาก็บ่ทันได้เข้างาน ก็เลยพาเขาไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน หลังจากนั้นก็มานอนพักอยู่เฮือน เพราะว่าเขาก็ต้องไปเฮ็ดงานต่อในภาคบ่าย ว่าจั่งซั้นซะเถาะ ก็อย่างว่าพี่น้อง งานคือเงิน เงินคืองาน สิมาเกียจคร้านมันเป็นไปบ่ได้เนาะ อยากกินของแซ่บๆ ก็ต้องมีเงินซื้อกิน งานก็เป็นเรื่องที่สำคัญ การเรียนก็สำคัญ หลังจากถ่ายบัตรประชาชนแล้วก็พาหลานไปส่งไปโรงเรียนทันทีเลยพี่น้อง บ่มีอิดออด ส่วนทางน้องก็ฮอดเวลาไปเฮ็ดงานภาคบ่ายก็ไปเฮ็ดงานตามปกติ หลายคนก็ถามหาดู๋ดู๋ว่าน้องสาวผู้ใด น้องสาวอยู่วังใด น้องสาวก็บ่แม่นว่าเขาเฮ็ดงานอันเลิศหรูอิหยังดอกพี่น้อง เขาก็เฮ็ดงานเซเว่นนั่นล่ะ ซึ่งงานอิหยังก็ซ่าง เฮาขอเป็นแค่ว่าเป็นงานสุจริต และสามารถเลี้ยงดูตัวเองได้ บ่จำเป็นจะต้องเลิศเลอเหมือนคนอื่น บ่จำเป็นจะต้องเดินอยู่กลางอากาศเนาะพี่น้อง เป็นคนบ้านๆ เฮาหากินหาอยากหาอยู่ เอาแต่ว่าเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเจ้าของได้ บ่ไปโกงกิน บ่ไปทุจริตผู้ใด นั่นคือที่สุดของความดีของคนเฮาล่ะเนาะพี่น้อง เว้าไปหลายมันก็เข้าเนื้อเข้าโต เว้าส่ำที่เว้าได้นั่นล่ะ เว้าหลายๆ เดี๋ยวเขาก็หาว่าขี้คุยขี้โม้ ว่าไปเนาะ นานาจิตตังพี่น้องเอ้ย